จะไปดีทุกคนเนาะตอนนี้บ่าข้าพาทุกคนมาเลาะเบิ่งเขตบ้านอีไลทุกคนบ้านอีไลตัวนี้จะเป็นหอรวมบ้านทุกคนเนาะมันจะมีงานอย่างออกไม้สามคำมันจะมารวมตัวกันอยู่นี่ทุกคนเนาะมาบูชามาอ่ากินข้าวสามัคคีดอยู่บริเวณนี้ทุกคนเนาะเพิ่นจะบูชาพักเข้าบูชาต้มไก่อย่างต่งตางๆเนาะ าผู้ใดเป็นคนเพ e ียรที่ไรนะข้ากับสิพูดขงาาองเราเพียร์ที่ไรเนี่ยเพิ่นจะมีหอรวมบ้านนเป็นหอยไงปัจจุบันเพ e ียรที่ไรกับเ็นเส้นทางเบตงซีเลนทุกคนนะสองเลนไปสองเลนครับเดี่ยวบอกคำพาทุกคนเลาะเบิ่งสภาพบ้านอ e ีไลนั่ยหนึ่งทุกคน,นป็นเมินใจนี่เป็นความขารปกครองบ้านเนาะ เดี่ยวขวบปัดสิไปาทางไทยทางสวนวันนี้อากาศดีทุกคนวันนี้อากาศดีพาทุกคนเลาะเบิ่งสภาพรวมเลยนึงขเขตบ้านอีไลใต้ทุกคนเนาะอยู่ใกล้ตลาดอีไลเนี่ยสภาพบ้านเฮือนก็ยังเ,เป็นบ้าน เก้าลายลายแพทย์ทุกคนว่าพาทุกคนเลาะคนน้ำกันตัวนี้แมนตลาดอีไลทุกคนเราจะขายเบิดมือเนาะเศร้ากับขายสวยขายแล้งขายปิดประมาณเอ่อ เจ็ดเป็โมงแรงเลยทุกคนตนอนเช้าอุบาทกับชิมาอีกมาบาทแล้วมาทีา่จักรวรรดิของพระทุกคนสภาพเสนทาในปัจจุบันนี้ที่เราเรียกว่าเป็นเสนทาทีทาท่ว่าค่อนข้ันดีทุกคนเนาะ อาจจะบบเรียบเนียนเน่กระิ่บาไซได้ก็เป็นวัดอาจารย์เพชดหอเียดอีไลเนี่ยมันจะ นิยมในการเลี้ยงไก่ไข่ทุกคนครับเลี้ยงไก่ไข่เลี้ยงหมูประกอบกับอาชีพเดียคือการเห็ดหนาเห็ดสวนครับเข็นนิการสิร่งสมบูรณ์แน่ไก่ไข่เพียงจันเป็นรู้สึกว่าประมาณ60-70%เลยน่ยาจากเขียนดีทุกคน เค่นี้จะมีฟาร์มหลายเพราะว่ากรดมสมบูรณ์ไปเรื่องด้วยเรื่องของอาหารอาหารการกินเรื่องขล่องะอะพืชพักต่างๆที่ว่าที่ว่าหลายเลยแหละวัฒนธรสมชาวเชียงทานในปัจจุบันคือว่าค่อนข้างงามไปดูคนอ่านบ,บันทนกห้องเนี่ย เอลเอสเนซีเสื้อไฟลาวทุกคนเนาะคลิปนี้เบาคำวบาเสียงมุกงขาๆได้แล้วทุกคนคาคาเพราะว่านะเอาอเหนื่เดินเศร้าคนเนาะเออสมองข้อมูลยังล้านประคบเธอตอนนี้นะพยายามบรรยายทุกคนได้ฟังเดียวไปเรื่อยๆลำกันวันนี้ก็ชอบบอกเศร้าเลยเนื่องแบบ ว่าดีเียวาารถติดนะครับว่าออกเ้าเปียบอากาศเย็นเยรบเน้นแงเกวสกลส่งออริจินอลนะครับส่งตั้งเดียวะนี่ก็คงเหนที่ไรครับเหนที่ไล เป็นห้องเฮียนที่ว่ากว้างใหญ่อยู่เลยเพื่อเขียนใช่ว่า Upper secondary school นะยีไหลเป็นห้องเฮียนมัธยมศึกษาสมบูรณ์ระดันห้านยาขั้วหายเครื่องก่อสร้างานานขั้วไปห้างขายรถห้างอมเปรกห้างสิจุโมดิ นานี oh, sky, uh, ่กับแมนสตูดงน้ำมาุกคนเนาะแล้วก็ห้องกากบ้านโอ้สตูดงน้ำก็ใหญ่เลยเนาะนี่สร้างไม้บางนึงนี่เนาะเด็กตอนเช้าพระเป็นกระสีออกชาวบ้านทุกคนเนาะสามารถพบได้ตามสายทารทั่วไป จ่าใหญ่พันสาแก่กอเพันสิี mm. เป็นคนนำหน้าเป็นท่านนำหน้ามองตามรับดับไปน,นั่นละทุกคนติดตา mm. ไมไ่ต้องเอาวันได้ไหนติดตามพันสานเนาะพันสาเาน,นี่ก็เป็นขั้วทางทาง,ง,งรถไฟทุกคน,น mm. บ้านสองขั้วการแสบ mm. ที่รถมีปัญหา ปิดหน้าปิดหน้าหัวยางหน้าสายสกัดทีคนลงโคลเบิร์ดคนสักมวยคนหน้าบ้านแจ้งสว่างปิดกลุ่มบ้านอีนไลททุกคนตะกี้อาจจะปิดจากไหนก็หมองมา กันครับอันนี้โหงงานผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตรรย์ทุกคนครับเปิดมองว่าเป็นอะไร ETL Gen Solar Power ทุกคนครับคือว่าบปิดจุดตัวแอบ,บแทุกคนในการสร้างพลังงานจากแสงอาทิตย์ต่างตระเทแบบ อนสังน้ำหนักลดกองป้ามือนี่ปอดพวงดีทุกคนแต่ว่าแต่ไหนผู้ใดระบบทางหนึ่งใครใจบุดีนะปรั๊บตัวบุาทานันในช่วงก้อนเขา้าก้อนเข้าขึ้นกระดูกหนาวนี่กันสิ chép bóng chếp đạc, cũng được đó, tận bắt tận đặt của hình bóng bóng mua bóng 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 hàng bóng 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 ปวยงอปวยตาสายท่าอก็ยังพบเห็นได้ทั่วไปทุกคน,นอยู่ในประเทศลาวเห็นมั้ช่วงหนึ่งมันจะจากปัดไปเนาะช่วงฤดูเห็นนาำแต่หลังจากแล้วนานก็จะสิปล่อยตามที่ทุกคนได้เห็นปล่อยกับไปเอาไปพูดไปอย่างไรวันนึงถ้าสมมติว่าวนนมูได้ปล่อยสระ แต่บางเพื่อนบานตัวแดงมันด okay, ื้อมันก็มัดอะไรมันก็สิญญางซะอยู่ในสายทางนี่แหละเกิดอุบัติเหตุก็มีทุกคนนี่เหตุนี้แม่ขาแม่ไปน้ำหอมทุกคนกาไประคั้น ไฟยางทานก็สวยงามแล้ว,วมันเป็นคันหุ่มิกอ่อะเมนเทนเน,นต็ตตางก็สิโอเคเนะาะระ,ระยะสี่เล่มสองปีบ่อกเปลี่ยนแบตเตอรี่นะแล้วก็มีหน่วยงานเขาพบดูแลเกี่ยวกับไฟใส่สาว่านพอบาดจุดตาปากจุดตา,ดาเรีองเบาครับเห็นมันใช้กางบะไรแล้วก็ดนนีงานจ้างมันบาดตัวมันก็บร้อยคุณภาพแล้วปรมาว่า ออกเพือเ็จะูมงานปุณสีได้คุณภาพพตทอทุกอันมารัสรรมันก็มบบีโตดีบรดีูรณนับนคน ข้าได้สองทางทุกคนเข้าทางค่ายรหานก็ได้นะหรือว่าเข้าทางหน้าอ่างก็ได้ย่านทุกคนมงนะว่าอ้าวในการน้ำผึงกี่ละวันนี่การน,น้ำผึ้งกี่ละวันนี้ชน,นะ,ะนอธิบายเข้าจนะ่าเนาะวังเบียงหนึ่งร้อามสิบกิเมตร เตมนคับรรยากาศตอนเศร้าประมาณหนึ่งคนเนาะอยู่ที่ประเทศลาวจะบอนั่นนะจะบอวุ่นวายเป็นไหนเนาะยังจากรถล้างบรหลายรถล้างกรหลายแล้วก็นคนลาวเป็นคนที่เ,ย,เยอะค่อนข้างจะ คิวๆนะทกคนนะเอามีบางคนที่ดอกตัเห็ดไว้ขนาดี่มาเฮ็ดเป็นเรื่องเป็นตทีจะส้นน้อยอย่างเงี้ยราจะมาตัวน้ำตวน้งสซหรับชิดิวหลายก้อนเนาะบางทีมันจะิพรหันใจค้ที่ตกใาไา่นด้แทนคนพว่เขาใจก็ราบเพาคือฝังตบต้นนีแม่น คองน้ําจากอ่างน้าหุุก่คนจะส่งน้าไปตามสายรับตามสายคลองนีง่แลววงกรดูแตอนนี้เป็นปลายฝนยุ่งซวงจะเข้าเกี่ย,ยน้ำเพิ่นกะชับคปณอยแต่เรากแบบรัจาก็ดูพ่อดูแรกมันจะไทยใน,กนปกตส่วนเห็นหน้าแซงแแอะไรย่างนีิะบเปิดน,น้ำเลย เป็ที่บ้านสงเปื่อยทุกคนบ้านสงเปื่อยก็กเป็นจุดหนึ่งที่สําคัญในะทุกคนครับเนื่องจากเป็นทางเวของหมู่บ้านเรางๆมาแต่ก็เป็นที่มีตลาดใหญ่สมเปื่อยตลาดสงเปื่อยในปัจจุบันมีห้างขายเครื่องต่างๆ คือว่าตลาดก็ค่อนขอ้างกว้างทุกคนเนาะต้องเข้าไปทางด้านในแต่ว,ว่าตอนเช้าเนี่ยบุคคลมีแข็งมีต้นเนาะ่ตลาดตนนัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงอ่ต้นสวยกับต้นแรงของต้นกระดส่งเปลือยตอนเช้าก็จะไม่ขายเครื่อนไม่ยิบไม่ย่อยนะักจากประเทศน,นี่แหะไม่ยิบไม่ย่อยได้ดีแน,น่อนอนนะเอาเป็นสภาพโดยรวมเป็นดีก,กวา่วาในวัดส่งเปลือย โหใหญ่นะคนอายุหลายปีอาจจะเถึงร้อยปีก็มีพวกบ้ากนไปใช้บ้านใช้เลยโรงแรมนาสายทอง ขา,ายมะม่วงด้วยกันขา,ายมะโม่างขายมะเป๊กอ่าส่งเปลือกจะมีจุดเด่นเรื่องของการขายมะแดงทุกคนมะเป๊กมีเพิ่นจะปลูกกันค่อนข,ข้างจะไหนวะ ตลอดเลยนะเขาใช่วล่ะมาเก็ีสงตัวในปักแดงเองกาเคยขาับโอกาสข่ากซิมียูตะวนน้อยหานแ่สิเก้าใีกว่กห้านดักนะเรเีโอกาสข่ดมอยู่แตะว,วนน้อยระดทักาะเราครับเดินทางอยู่เส้นนี้ตั้งแต่น้อยจ,จนใหญ่กาก้ม,กมันกียบเห็นแดงตลอดเนะ้ะอจุดควจะทอด แดูแต่ล้ดูนือา,ามันผลิตน้อยนมัน,นก็สิค่าแต่แต่ปกติกับพว่าเพราะว่าพึ่จะปลูกลายบนตาแต่มันมีหน่อยมีหลายเนะผมเพื่อพิบั่าเกิสิมูดเกิสิน่าจะประมาณว่ามันมีน่อยแหละสมแม่ค่าก่อนสิไห้คันมีหลายเสี้านถ่ายอยู่หน้าห้างเปแล้วเราจะมาแจกปลูกในสุญา เนี่ก็สีเป็นบ้านนานน่ะทุกคนจะขายแม่เกล็ดร่อนไม่เฮี้ยไม่กระแตะไปรอบวอบมส่วนมีงานมีไม้คืนไม้คับแบบหลายอย่างแต่น่ะทุกคนนาหน้าคตรคับเข้าไปเขียนนี่แหละบ้านนา่นน่ะครูบาอาจารย์มาพิพาบษา ภาพร้อมกันทุกคนบางวันก็จออกประมาณ5โมงเคงา6โมงก็เริ่มอิจาแต่ทัป็นเข็นในเมืองเคว้กลุตื้นนี่4โมงนี่รูสึกว่าเริ่มมีพามาใส่บาแล้วทุกคนบากลุ่กว่าอิแบกนะปดเขีนบางวันก็จะออกประมาณ6โมงเป็นช่วงหล่ทุกคนเลือกงามย่าตี6โมงมาสนุก บ้านโพนคำทุกคบ้านโวนคบนี่็ว้วา,ญญา,าบ้านโพนคัเเบื้องนันกันรู้วัดสว่างสยรามบ้านโพนคบปุดกระถิตมา,าสามัคคีทุกคนยกยอดเสาข้าแ วันที่12เดือน11จัดนักมาเรียนีิการเยงานพิการปรับปรางสวรลณรัตนะที่เป็ประานมณนพลาสวรรณบนรยายนรัตน์ทีสุตตออยกับคั๊เคานเจริญมาบรรทุกมาจอดนอนไดนอยนะรัคน ป็นประเภทเทเลอร์ประเภทคันต่างๆก็มาจอดนอนเลยพอครับต่ดดางๆดังนั้นทุกคนชอบเนียทายางไทยทุกคนได้เบิ่นนงนะมันได้กายมาเลยเนี่ยเพราะว่าเขตนี้ก็ยังบปรยไตยนะยสภาพความจืดจืดบุกิดนะเพราสุดแล้วนี่มันดวนอ้วนแล้วกายไปเลย อ๋อวัสดุนี่มาแก้เมือแล้วกันแทุกคนบ้านนาคาติดดาฟาร์มขายลูกป่าทุกชนิดผู้เด็กซื้อลูกป่าเนมาหาไปได้เลยขายป่าน้อยเนาะนปลาปนินปลาคอปลาดุกมาซื้อได้เขียนนาคาผู้เดกปักเลี้ยงปลาเด้อก็มาซื้อได้เลย,นนาาเเย,ยทุกคนเลี้ยงปลาไว้กินนะปลาปนินปลาดุกปลาตอง ปราสวาารเงินได้นะมามาสร้างขนได้ดูเรื่องจัดกระสพิเศษหลวงว่าขายค้องซ้ายหนองคันคูนะคะเมาที่ทุกคที่ห้าจุดที่มาขายลูกป่านะงคเีินนะคงศึกษาสมบูรณ์นะคะจะป็นงเงิ ตามหมู่บ้านนสีว่าหมู่บ้านหน้าข้าวแตหมู่บ้านนึงทีใหญ่เลยเรเเาาตรงนั้แต่เบื้งนยาหน้าค้าก็มีที่มาทางชาเขาวัดองมีที่มีมาจังไหนเอ่อว่าตมอกี้กับเมื่สิบนี้ค้าวไม่ายั่งจักรยานมีขาปลาค้าเลยเพิ่งจึงที่กะห้องขานาคาข้าวจังนอน วัดพระบาทโหดพ้องทุกคนต้นบัพร้าวเนี่ยาวเหยียดทุกคนเะสู วัดขุนฟอกบ้านนาคาทุกคนเสน่ห์หลักท่าแพเป็นบ้านใหญ่าสตรสวยเลยทุกคนะมีธุรกิจหลายอย่างมีฮอสักขอบสักคิ้ว ห้านสป,ปาสะพกห้านซอมแปอร์าคาโคนม่วงยิ่ติดกับทุกคนนาคาโคนม่วงเลยคู่บา้านเห็นมันทอดซิ 10, 10, 10ปสิบแปดวัน,น,นบทุกคนเนาะบิพิธาัณดเรืขวนอย่างฮองหัวห้านเนเจอร์ห้านบันเทอม์กัน มัวขาดเอาวนะัดบุดม่วนะน่กบุตรือเกเนะบุญกระถิ่นเจ้าภาพทัหลายไม้ V g ก s Line ขับน,นะ ว่าข่าตั้งแต่บ้านนาคามาบ้านคนม่วงนี่ซับกับเมืองน้อยนิดเลยทุกคนเนาะขคนเราปุ๊บนนียนจากาาบ้านคนนีอยู่ติดกันแน่นเลยนะหรือว่าตาบสายทางโตเรียจนจากคนม่วงนี่ก็แม่นบ้านนาคาก็เป็นบ้านหนะึ่งเนาะที่ว่า สำคัญบ้านใหญ่บ้านพวงมันสนเนออ่ะทุกคนเ๋ยวเบาครับขอตัดคลิปก่อนคลิปนี้มันยาวเกินไปแล้วเนาะจะได้กระฟ้าทุกคนเนะะาะกดไล่ก็ติดตามช่องเบาคับก็ต้องใจทางเบาคับได้สร้างสรรค์คลิใหม่ทุกคนคลิปนี้กระพาทุกคนลองก็ย้อ ประเทศพละอไลละไรพนลอะไรมาถึงนักนาคาเพราะบางคนก็จะอันห้องซื้อข้องจองกันะนะว่าอีไลนาคาคือว่ามันสีมอลยโปแมนนะทุกคนมันเป็นซื้อข้องจองนิดเดียแต่ว่าอีไลกับนาคานี่างกันระยะทางกันหลายกิโลเมตรเลยส่วน,นี่นกาเป็นบ้านขนม้วงผ่านขนตลอดเลยไ <c oughs> อ้ขนม้ว